สารวัตรหมีพร้อมแต่งแพนเค้ก นับว่าเป็นคู่รักที่ดูเหมาะสมและลงตัวกันเป็นอย่างมากสำหรับคู่ของดาราสาวชื่อดังแพนเค้กเขมมนิดและแฟนหนุ่มอย่างสารวัตรหมี ซึ่งแค่พูดถึงสาวแพนเค้กก็ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของบ้านเราก็ว่าได้เพราะเธอนั้นนอกจากจะมีฝีมือการแสดงที่ไม่เป็นสองรองใครแล้วความสวยของเธอก็ยังคงเป็นที่จดจำและพูดถึงของแฟนๆอยู่ไม่น้อยซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายสิบปีแต่ต้องบอกเลยว่าถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเธอก็ยังดูสวยและดูดีไม่เปลี่ยนเลยอย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นได้พบรักกับตำรวจหนุ่มอย่างสารวัตรหมีก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดาอยู่พอสมควรโดยเฉพาะฐานะทางครอบครัวค่อนข้างที่จะดีมากๆแถมที่บ้านยังเป็นเจ้าของที่ดินย่านทองหล่ออยู่ไม่น้อยเลยเรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีที่ดินเลยทีเดียวและยังมีหน้าที่การงานที่มั่นคงอีกด้วยล่าสุดเจ้าตัวได้จบการศึกษากลายเป็นด็อกเตอร์สมใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่เจ้าตัวพยายามและรอมานาน ก่อนหน้านี้คุณแม่ของสาวแพนเค้กบอกอยากให้เจ้าตัวนั้นเรียนจบด็อกเตอร์ก่อนและเมื่อพร้อมถึงจะให้แต่งงานกับบุตรสาวของตนและแม่ยังบอกอีกว่าตนนั้นขอเรียกสินสอดมากถึงเก้าหลักเพราะว่าเธอเลี้ยงดูบุตรสาวมาอย่างดีโดยตลอดเรียกได้ว่าเป็นความรักของคุณแม่ที่อยากให้บุตรสาวใช้ชีวิตคู่กับคนที่พร้อมจริงๆและแม่ก็เชื่อว่าสารวัตรหมีทำได้เพื่อบุตรสาวแน่นอนก็เรียกได้ว่าเป็นแรงจูงใจเพื่อที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าสารวัตรหมีเองจะพร้อมแล้วเพราะไม่นานมานี้ก็ได้เอ่ยปากถามแฟนสาวเรื่องขอแต่งงานแล้วอีกด้วย